ไปเด็กๆ เด็กจะไปไหนแต่เช้าๆ หืม ไปเชิญคุณนาย
เก็บ
เชิญคุณนาย
เก็บ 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 ไป
ไป
ทอดไข่ถ่าหลวงพ่อไป มา
ไปแล้ว <laughs> เก็บกระทะ เก็บกระทะ เก็บกระทะไปหยัง ฮะ เก็บกระทะไปหยังวะ เก็บกระทะไปทอดไข่ <laughs> รอใส่บาตร ไปรอใส่บาตรนะคะ เอากลางถนนเลยเฮา ขายอยู่นี่ละ ถ้าหม่องใดหม่องเก่า <laughs> ไปแล้ว เช้าๆ รอใส่บาตรนะคะ ไปแล้ว ถือกระทะมาพร้อม พ่อสิพามาทอดไข่
วางไว้ วางไว้ เออ วางไว้ละ เออ
โอ้ ห่างหมด เออ พอ พอ พอแล้ว
เดี๋ยวได้แล้วต่อไหน วางลง
วางลงแล้ว เอา
เออ ไข่
โอ้ย แซ่บ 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 เอา กินวะ โชคชัย กินเป็นบ่เจ้า โอ้ย กระทะห่างหมด อันนั้นก็อยากนะเขา ตังบ่อยากติ
มาแล้ว อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้ว เฮ้ย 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 โชค โชค
เอา ทอดเลย
ใส่บาตรก่อน ใส่บาตรก่อน ลุ่มแล้ว <laughs> ลุ่มแล้วสิ มีโชคกับมีชัยกินเป็นอีก เบิ่ง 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 เอิ้นตังมาวะ เอิ้นตังมา
นี่นะตา ก็ไปใส่ขัน
พี่แซมเพิ่นใส่อยู่หรอ เอิ้นตังมากินนำกันแล้ว ตังมากินวะ ตังคือบ่มา
กินบ่เป็นบ่ตัง
ตังกินบ่เป็น กินเป็นแต่มีโชคมีชัย
ท้องพระตาใส่น่ะ
เฮ้ย
เออ
มาทำแม่ เบิ่ง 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 ไอ้ ไงทวนทวน เอาเด้อ เอาเด้อ เออ เออ ญาติกันกินนะ
เหยียบกระทะห้าง กระทะแตกเลยเนี่ย
กระทะ กระทะข่อยบ่ยัง เอากินนำกัน กินนำกัน ให้น้องกินนำ เป็นหยัง ถามคุณนาย คุณนายเฮ็ดหยังวะ เฮ็ดหยังวะ ฮะ ถามคุณนายเบิ่ง คุณนายเฮ็ดหยังวะ โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ย
ดักคุณนาย ดักคุณนาย เอากระตา ใส่บาตรนะคะ ยามเช้าๆ เอาบุญมาฝากจ้า
เย็บ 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 เย็บมา เย็บ มา เย็บ
ไป ไป
ทอดไข่ถ่าอาจารย์ครับ
ทอดไข่ถ่าอาจารย์
เอาเลย
ทอดไข่ถ่าอาจารย์
เอาขนมใส่ขนมเนาะ
บ่ต้องดอก ใส่แล้วกับเขาวนี่ อ่ะ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลง
อ่ะ ถือมาหยังกระทะนั่น
นั่งลง
มันบุกหมดแล้ว
ฮะ ถือมาหยังก่อกระทะนั่น
ทอดไข่ให้กินก่อน เดี๋ยวกินทอดไข่กันครับ หาเลย
เอ้ย โอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อยก็ลุ่มแล้ว เออ คุณนาย เออ กินนำกัน กินนำกัน
เก็บบน สูง สูง บนสูง สูง
ลุ่มแล้ว ลุ่มแล้ว
ไข่
แม่นบ่ล่ะ ไข่บ่เนี่ย
ครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสี
ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ตังแล่นหนีแล้ว
ปลอดภัยแล้วบ่กิน ไปไส
<laughs>
ไปไสน่ะ
มา ไปแล้วพุ่นเนาะ บ่อยากแล้ว อิ่มแล้ว คุณนายนี่ล่ะพาน้องไปทั่วทีปทั่วแดนเลย
โอ้ย ไปไสวะ เด็กไปเล่นมั้งนั่น โอ้ย
มา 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 มา
เด็กไปเล่นเนาะ
โอ้ย เบิ่ง มา มาเด้อ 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 ตังไปแล้ว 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 ปลาแตกอยู่พุ่นพี่น้อง มาเด้อ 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 โอ้ย เบิ่ง
มากินให้หมดเด้อ มา มาเลยไป
อ่ะ เร็ว มาเร็ว มาเร็ว อยากเล่นยามมื้อเช้า เด็กน้อยอยากเล่นพี่น้อง เถื่อวะ ใช่ ปอกคอผู้ใด เอาท้องไป <laughs> ไป ไป
มา มา บ่ไปดอกเจ้า
บ่อยากไป เด็กน้อยบ่อยากไป ฮะ เป็นหยังจังบ่อยากไป อยากเล่น บ่อยากไปแล้ว โอ้ย ขัดแล้วบ่อยากไป โอ้ย หล่าบ่อยากไป โอ้ย <laughs> บ่อยากไป บ่อยากไป มักแฮง ปะ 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 มา มา เด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตัง
มา ไป
ไป ไป
ทำเอายาก
<laughs> เด็กน้อยงอนบ่อยากไปพี่น้อง
มา มา มา
ไป ไป ไป
อุ้ม อุ้ม
ไป ไป ไป
เอาเก็บ เก็บให้ทอง เก็บ เก็บ เก็บ
เออ เก็บ เก็บไป เก็บไป เออ ทองไปหยังจะเอามาถิ่ม เก็บเอา เออ ไปแล้ว เออ เอ้ย ใส่ละก็ยาก มาถอดให้ถิ่มทั่วทีปทั่วแดนเนาะ อุ้ม อุ้มเลยได้เก็บกลับบ้านเลย คุณชายทอง แต่ละทองมาเอาปลอกคอทำไม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว Aumboonelephant คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ